สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐชยา ปโมชนียกุล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่สี่ค่ะ
กับผม นายวุฒิชัย ศิริ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่หกครับ
และดิฉัน นางสาวสุธิชาดา กาญจนวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอสถานที่สำคัญของท้องถิ่น คือ ศาลาเทวดาควนสนุก
โดยตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านชวด อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช
เชิญรับชมผลงานที่พวกผมนำเสนอได้เลย
ก็ในระหว่างที่ชมบรรยากาศของสถานที่ พวกผมจะขอเล่าประวัติเบื้องต้นนะครับ ย้อนไปในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อย ในสมัยอยุธยาตอนปลายได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ ชาวบ้านที่มีความศรัทธาเคารพนำข้าวของเงินทองมากมาย เดินทางมาร่วมแรงร่วมใจจะไปบูรณะพระธาตุที่นครศรีธรรมราช มาถึงบริเวณแห่งนี้โดยสารมากับเรือมาถึงที่ควนสนุก
สาเหตุที่เรียกว่าควนสนุก คือ มีชาวบ้านมาร่วมสนุกกัน มีการชนไก่กันอย่างสนุกและครื้นเครง เพราะเดินทางกันมายาวไกล ก็อยากที่จะมีการผ่อนคลายบ้าง มีมโนราห์ การแสดงต่างๆ จึงเรียกว่าควนสนุก ต่อมาก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านบริเวณนั้น มีทวดงูหรืองูบองหลา และมีการบนบานศาลกล่าว มีการแก้บนต่างๆ แต่พอนานๆไปจึงเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านบริเวณนั้น
นี่คือภาพบรรยากาศในการแก้บนค่ะ
จากประวัติความเป็นมาควนสนุก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของชาวบ้านทั้งใกล้และไกล ตั้งแต่โบราณจนถึงทุกวันนี้ มีการจัดเจดีย์ทรายเพื่อเป็นพุทธบูชา และบวงสรวงเทวดาในวันที่ สิบสอง เมษายนตลอดทุกปี
และตำบลบ้านชะอวดได้ประกาศให้ควนสนุกเป็นสถานที่สาธารณะ และโบราณสถานของตำบล เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
คือ ได้ศึกษาและเรียนรู้สถานที่ใกล้ๆบ้าน และได้นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆที่จะศึกษาสถานที่แห่งนี้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณ